ผมคิวนะพี่ละ
ใช่
150
อืม step เดิมโดนด่าแทน ทุกรอบเลย ไอ้ริวทุกรอบเลยนะ โอ้ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับ ครับ
ครับอันนี้ผมโทรมาจาก Flash EXPRESS นะพี่
ครับ
ครับอันนี้ใช่พี่ปรมะ วาสนาวินป่ะพี่
ครับ
ครับผมบ้านเลขที่49หมู่9ตำบลพลับพลาจังหวัดจันทบุรีนะพี่
ครับ
ครับผมเดี๋ยววันนี้จะมีงานเข้าไปส่งตัวหนึ่งนะครับเลขลงท้าย4ตัวหลังจะเป็น
ครับ
VW6K ของไม่มีเก็บเงิน
ครับ
น่าจะเป็นที่นอนมั้งพี่
ได้ครับ
ครับพี่ครับ
ครับ
เมื่อวานอ่ะมีพนักงานโทรหาไหมพอดีว่าในระบบเขาแจ้งมาว่าเขาร้องเรียนเขาบอกว่าพี่ร้องเรียนว่าไม่มีคนโทรหาพี่อ่ะ
ไม่แน่ใจว่าโทรเปล่าครับ
เพราะว่าเมื่อวานอ่ะน้องผู้หญิงอ่ะเขาโทรกลับหาพี่ก๊อฟหน่อยเมื่อวานมีน้องผู้หญิงเขาบอกเขาโทรหาพี่แล้วอ่ะพอดีว่าเมื่อวานเขาแจ้งพี่ว่า พนักงาน เขาลาพี่พอดีว่าเขาไปส่งให้ไม่ทัน เขาเลยเลื่อนมาเป็นวันนี้แต่วันเนี้ยมีพนักงานยิงออกไปแล้วพนักงานก็กำลังเอาของไปส่งพี่
อ๋อ
ฮัลโหลพี่
ครับครับ
ครับ
ครับผมยังไงผมต้องขอโทษด้วยนะพี่ที่มันล่าช้าแล้วก็
อะไรนะ
เรื่องของเมื่อวานด้วยผมไม่แน่ใจว่าน้องโทรหรือเปล่าแต่น้องบอกน้องโทร
อยู่เก้าอยู่เก้าแสลงใช่ไหม
ยังไงวันนี้ผมต้องขอโทษพี่ด้วยเนาะ ว่าอาจจะเข้าใจผิดกัน
ครับ
อ๋ออ๋อ
หรือว่าสื่อสารผิดกัน
อ๋ออ๋อโอเคโอเคพี่
ครับครับ
ครับผมแต่ยังไงเดี๋ยววันนี้มีพี่คนหนึ่งเขาไปส่งนะพี่พนักงานประจำสายอะพี่
โอเค
ครับผม
ครับผมยังไงถ้าเกิดมันขึ้นให้ร้องเรียนไงพี่ผมรบกวนพี่ กดยกเลิกด้วยนะครับยกเลิกร้องเรียนหน่อย
ครับครับ
ครับผมขอบคุณพี่มากครับสวัสดีครับ